สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพาย่าวนะครับ สิพามาชมวิวแม่น้ำนะครับ พี่น้อง นี่ครับ แม่น้ำโขงพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่แม่น้ำโขงตลาดอินโดจีนมุกดาหารนะครับ เฮาก็สิเหลียวเห็นฝั่งประเทศ เพื่อนบ้านเฮานะครับก็คือประเทศลาวพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำจังหวัดมุกดาหาร ครับนั่นก็คือ หอเจ้าแม่สองนางสถิตนะครับเฮาก็สิได้ขึ้นไปไหว้ ขอพรกันนะครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทางขึ้นหอเจ้าแม่สองนางสถิตนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไป ชมข้างบนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้ ขึ้นมาข้างบน หอเจ้าแม่สองนางสถิต บรรยากาศก็ ร่มรื่นเย็นสบายพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิได้ไป กราบไหว้บูชาขอพรนะครับ อยู่ข้างในพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สำหรับ ประวัติหอเจ้าแม่สองนางนะครับ ก็มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ประมาณ ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เจ้าฟ้างุ่มแห่งเมืองล้านช้างนะครับ เป็นบุตรเขยกษัตริย์เมืองอินทปัต ก็ได้พาลูกหลานอพยพ ตามลำน้ำโขงนะครับ ผ่านเมืองหนองคายนครพนมจนฮอดมุกดาหาร แล้วก็เกิดเรือล่มบริเวณปากห้วยมุก ธิดาสาวทั้งสองก็มีพระนามว่าพระนางพิมพา กับพระนางลมพามา สิ้นชีพพระตักไสนะครับ ณ ที่หม่องนี้นะครับ ทุกวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนหก ก็สิมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงนะครับ สองคน ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเป็นเสียงของพระนางพิมพากับพระนางลมพามานะครับ ได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่เมือง ก็ได้สืบทราบประวัติความเป็นมานะครับ จึงได้ตั้งศาลขึ้นณที่แห่งนี้นะครับ เพื่อให้วิญญาณได้สิงสถิต เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสี่ ก็ได้ขนานนามว่าหอเจ้าแม่สองนางพี่น้องนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้เราก็ได้มาขอพรนะครับ สำหรับผู้ที่ผ่านไปมานะครับก็มาไหว้ขอพรนะครับได้นะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ผู้ที่มาเครื่องเซ่นไหว้ก็ห้ามถวายอาหารคาวเนื้อสัตว์เหล้าเบียร์บุหรี่นะครับ ห้ามห้ามบนแล้วก็ห้ามแก้บนวันพระนำนะครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับพี่น้องหลังจากเฮาได้กราบไหว้บูชาเจ้าแม่สองนางพี่น้องแล้วนะครับ ซึ่งก็มีพระนางว่าเจ้าแม่พิมพาและเจ้าแม่ลมพามานะครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ด้านนอก นี่พี่น้องทางนี้ก็จะมีวิวแม่น้ำโขงนะครับนี่ก็จะมีเรือยาวด้วยนะครับพี่น้อง เป็นเรือยาวที่มีผู้คนนำมาถวายนะครับ เรือเจ้าแม่สองนางพี่น้องจำลองนะครับพี่น้องสำหรับอยู่ฝั่งทางนี้นะครับก็สิเป็นแม่น้ำโขงครับพี่น้องนี่ตอนนี้เราก็อยู่ริมแม่น้ำโขง ครับด้านทางพุ้นที่เหลียวเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายครับพี่น้อง ชมวิวฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮานะครับ สวยงามอีหลีนะครับ คุณพี่น้อง ประเทศลาวนะครับ บ้านเมืองเขาก็อยู่คนละฝั่งแม่น้ำโขงกับบ้านเฮาครับ สวยงามอีหลีพี่น้อง บรรยากาศแม่น้ำโขงวันนี้นะครับ ที่เหลียวเห็นไกลๆก็สิเป็นภูมโนรมย์พี่น้อง มีโอกาสเฮาก็สิไปเยี่ยมเยือนนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ